เหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร โดยการนำของนายอดิเทพกมลเวช ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร และนางสาวประภัสสรศรีสมุทร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด 34 คน ประกอบด้วยนางเปรมจิตทันทิมารองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร นางสาวกฤตยาพรอินตะวิน รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร นายรณรงค์สิทธิเขตกร เลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร นางชวีวรรณเตชะบุญยะ เหรัญญิกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร และกิ่งกาชาดอำเภอทั้ง 6 กิ่ง อันได้แก่กิ่งกาชาดอำเภอสามงาม กิ่งกาชาดอำเภอบางมูลนาก กิ่งกาชาดอำเภอตะพานหิน กิ่งกาชาดอำเภอวังไซพูน กิ่งกาชาดอำเภอสากเหล็ก และกิ่งกาชาดอำเภอโพทะเล หัวใจสำคัญในการปฏิบัติงานของเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอ คือต้องมีส่วนร่วมในการกระตุ้นให้เกิดความร่วมมือพร้อมใจช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาตามวัตถุประสงค์ของสภากาชาดไทย ให้เกิดการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ โดยยึดหลักบวร คือบ้าน วัด ราชการ ตามภารกิจยุทธศาสตร์ของสภากาชาดไทยดังนี้ 1. งานด้านการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบสาธารณภัย ออกพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน 8 ครั้งรวม 8 ครัวเรือน มอบเงินช่วยเหลือ 53,000 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 58,624 บาท และช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยจำนวน 2,075 ครอบครัว มอบถุงยังชีพจำนวน 2,075 ชุด รวมมูลค่าทั้งสิ้น 2,075,000 บาท 2. งานด้านการรับบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะ ออกรับบริจาคโลหิตในพื้นที่จังหวัดพิจิตรจำนวน 19 ครั้ง มีผู้บริจาคโลหิต 2,414 ราย ได้รับโลหิตจำนวน 2,414 ยูนิต คิดเป็นปริมาณโลหิตจำนวน 1,86,300 ซีซี ได้รับบริจาคดวงตาจำนวน 5 ราย และบริจาคร่างกายจำนวน 6 ราย เนื่องในโอกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้โครงการบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะ เหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรและผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้มอบเกียรติบัตรให้ผู้บริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะตลอดทั้งปี 3. งานด้านการส่งเสริมสุขภาพอนามัยและการพัฒนาคุณภาพชีวิต เหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรและกิ่งกาชาดอำเภอ ร่วมกับจังหวัดพิจิตร บูรณาการตามโครงการ 1 วัน 1 อำเภอกับผู้ว่าอดิเทพ ให้การสงเคราะห์ราษฎรที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน เจ็บป่วย มีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ โดยให้นายอำเภอและสาธารณสุขอำเภอ สำรวจผู้ป่วยติดเตียงที่มีฐานะยากจน รับถุงยางชีพพร้อมผ้าอ้อมผู้ใหญ่อำเภอละ 50 ราย ช่วงเช้าทำบุญตักบาตรที่วัด และแบ่งสายลงพื้นที่กับผู้นำท้องถิ่น ผู้นำฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ด้านการให้ความช่วยเหลือประชาชนจากเหตุประสบวาตภัยในจังหวัดพิจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ร่วมกับผู้นำท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอ ช่วยสร้างบ้านซ่อมแซมบ้าน พร้อมทั้งบูรณาการการบริหารเชื่อมโยงภารกิจ นำกำลังพลทหาร ฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน สามารถคีย์ข้อมูลผ่านระบบแอปพลิเคชันพ้นภัย เพื่อรับถุงทานน้ำใจ ในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาจำนวน 2,075 ถุง พร้อมเชื่อมโยงภารกิจร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร โรงพยาบาลพิจิตร อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำฝ่ายปกครอง ร่วมขับเคลื่อนโครงการจดทะเบียนคนพิการเคลื่อนที่ One Stop Service เสริมสร้างการเข้าถึงสิทธิประโยชน์แก่คนพิการและผู้ป่วยติดเตียงจังหวัดพิจิตร ประจำปี 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ดำเนินการแล้ว 3 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอโพประทับช้าง 91 ราย อำเภอดงเจริญ 88 ราย และอำเภอตะพานหิน 88 ราย รวมทั้งสิ้น 267 ราย และจะให้บริการจดทะเบียนผู้พิการให้ครบทั้ง 12 อำเภอ และ 4. การเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทย เพื่อปฏิบัติภารกิจที่เกี่ยวข้อง จัดหารายได้จากการออกสลากการกุศลประจำปี 2567 จำนวน 100,000 ฉบับ ฉบับละ 60 บาท เป็นเงิน 6 ล้านบาท โดยออกสลากกาชาดการกุศลเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 ณ ห้างท็อปพลาซ่า สาขาพิจิตร อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร อีกทั้งยังได้ร่วมกิจกรรมอื่นๆ ทั้งงานราชพิธี รัฐพิธี งานประเพณีท้องถิ่น การประชุมกับหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และเอกชน กิจกรรมทางสังคมร่วมกับจังหวัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์อันดีของกาชาด ในหน้าที่องค์กรแห่งความเมตตา เป็นที่พึ่งพาชุบชีวาคนตกทุกข์ได้ยากในสังคมไทยสืบไป
อุปถัมภ์องค์เจ้าราชา มีพระราชินีเป็นองค์สภานายิกา พระผู้มีเมตตาอยู่คู่ฟ้าองค์จักรี